Amazing มากกับเจดีย์ในทะเลและ Sea Walk พื้นใสแห่งแรกของไทย วันนี้HOLIMAYมีโอกาสมาที่วัดหงส์ทอง ที่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองแปดริ้ว หน้าทางเข้าวัดมีท้าวเวสสุวรรณให้เราสักการะ มีชุดไหว้บูชาพานละ120 บาท จะมีธูปพวงมาลัย น้ำมัน แล้วก็ผ้าสามสี ส่วนชุดเล็กก็ทำบุญได้ตามศรัทธาเลย พอไหว้เสร็จก็นำผ้าไปผูกที่กระบองของท่านจากนั้นเดินเข้าไปด้านในกัน ที่วัดนี้จะมีจัดปฏิบัติธรรมด้วย ใครสนใจก็ติดต่อทางวัดได้เลย ถึงแล้วเจดีย์ในทะเล หรือพระธาตุคงคามหาเจดีย์มีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นแรกประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปและรูปหล่อของเกจิอาจารย์ต่างๆ มากมาย ชั้นที่ 2 มีพระแก้วมรกตองค์จำลองหุ่นขี้ผึ้งให้เรากราบไหว้สักการะ ที่นี่มีบูชาระฆังด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล และเอามาแขวนไว้ด้านนอก ซึ่งในชั้น 2 นี้สามารถเดินออกไปรับลมชมวิวทะเลได้ด้วย วิวสวยและลมดีมากๆ ต่อด้วยชั้นที่ 3 ชั้นบนสุด ขึ้นมาจะเจอไฮไลท์ของที่นี่ พระธาตุเจดีย์สีทองยิ่งใหญ่ตระการตามาก สามารถเดินชมวิวแบบ 360 องศาได้เลย และภายในองค์พระธาตุมีแท่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ได้กราบไหว้บูชาขอพรกัน และมีจิตรกรรมฝาผนังและเพดานอันสวยงามให้ได้ชมกันอีกด้วย จากนั้นเราจะไปอาคารกตัญญูขึ้นไปดูวิวด้านบนกัน มาซื้อตั๋วกันก่อน อาคารกตัญญูเป็นอาคารสูง 12 ชั้น ขึ้นลิฟต์ไปกันค่ะ ด้านบนนี้มีองค์หลวงพ่อโสธรจำลอง พระพุทธรูปให้กราบไหว้ และมีจุดชมวิวที่สามารถเห็นทางฝั่งทะเลอ่าวไทย ป่าชายเลน และทางฝั่งวิวเมืองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพื้นที่บางส่วนของเมืองปากน้ำสมุทรปราการ
และ
สวยงามมาก และยังสามารถมองเห็นโบสถ์และเจดีย์ในน้ำและ Sea Walk ในมุมสูงแบบนี้คือดีสุดๆไปเลย ครั้งนี้เมย์ไม่ได้ขึ้น Sea Walk เพราะคิวยาวมาก และนี่เป็นรูปถ่ายภายในโบสถ์ค่ะ เมย์ได้ยินมาว่าที่วัดหงส์ทองเป็นอีกหนึ่งจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมาก
ถือ
และนี่เป็นอีกหนึ่ง Amazing ฉะเชิงเทราเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ควรไปสักครั้ง
ที่
HOLIMAYแนะนำเลย